สวัสดีครับ วิดีโอนี้ผมจะมาพิสูจน์ให้เห็นว่า power ที่กลับเฟสมาจากโรงงานนะครับ เวลาเอามาใช้ร่วมกับ power แท่นอื่นๆนะครับ จะมีผลอย่างไรต่อระบบนะครับ ก็เป็นการพิสูจน์แบบคร่าวๆนะครับ ในระบบระบบหนึ่งซึ่งลูกค้าใช้งานอยู่ด้วยนะครับนะซึ่งมีความกังวลนะครับในการใช้งานทำไมเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ ต้องแก้ไขอย่างไรนะครับ เบื้องต้นเนาะก็ไปชมกันเลยครับ อ่าเดี๋ยวผมจะพิสูจน์ว่ามันกลับเฟสยังไง แล้วตัวไหน พอเปิดมาพร้อมกันมันจะเป็นยังไงมีผลอะไรนะครับ อันนี้คือเป็น Microtech เหมือนกันนะครับ แต่เป็นรุ่น เอ็ม ที สี่พันแปดร้อย ตัวบนจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ดี นะครับ ตัวนี้เป็น Class D นะครับ ซึ่ง ตัวที่เป็น ตัว ประเด็นอยู่ตัวนี้คือเป็นตัวด้านบนนะครับ เป็นตัว หนึ่งพันห้าร้อย ดี นะครับ แต่เราจะ set level ให้ขับ sub นะครับทั้งสองแท่น ตัวนี้จะขับ sub คู่หนึ่งตัวนี้จะขับ sub คู่หนึ่งนะครับ เพื่อพิสูจน์ว่าอ่าพอเปิดมาคู่ล่างคู่บนเป็นยังไงนะครับอ่ะผมขอ Microtech ตัวล่างครับ อ่ะอันนี้คือวัด Microtech ตัวล่างนะครับ อ่าเฟสนะครับ ให้สังเกตเฟสตรงนี้นะครับของ Microtech เอ็ม ที สี่พันแปดร้อย นะครับ แล้วก็สังเกต Magnitude ด้วยนะครับ แต่ณที่นี้เราจะเอา หนึ่งพันห้าร้อย ดี มาเสริมนะครับ หน้างานต้องการเอามาเสริมในเรื่องของว่า เบสตัว สี่พันแปดร้อย ขับไม่พอจะเอา หนึ่งพันห้าร้อย ดี มาขับ นะครับ แล้วก็ set level ให้มันเท่ากันอ่ะขอพารามิเตอร์ของ หนึ่งพันห้าร้อย ดี ครับ สังเกตสิ่งที่เปลี่ยนไปนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ดี มาแล้วนะครับ นี่ เป็นตัวบนนะครับ ตัวนี้ปิดไปแล้ว จะสังเกตว่าเฟสเคลื่อนออกไปแล้วครับ เคลื่อนไปในทิศทางไหน นะครับ น่าจะเดาออกนะครับ นะครับ ฝั่งทิศทางลบนะครับ อันนี้คือผมเซตพารามิเตอร์ที่เห็น ง่ายมากๆแล้วนะครับ ถ้าเป็น เอ็ม ที สี่พันแปดร้อย จะอยู่ตรงใกล้เคียงกับศูนย์องศานะครับ ส่วนตัว M ไอ หนึ่งพันห้าร้อย ดี นะครับ หน้างานดูไปกับผมได้เลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ดี จะอยู่ชิด ขอบบนเลยก็คือเฟสที่เป็นเฟสลบนั่นเองนะครับ ถ้าเป็น หนึ่งพันห้าร้อย ดี ทั้งระบบเลย มันจะไม่ไม่มีประเด็นนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นลบไปตลอด ลบก็ลบไปตลอดนะครับ เห็นไหม ความถี่ก็เหมือนกัน นะ ถูกไหม อันนี้คือถ้าเราเปิดแยกทั้งสองทั้งสองรุ่นเนี้ย อ่ะความถี่ก็ตอบสนองเหมือนกัน แต่เฟสตอบสนองต่างกัน ตัวนึงตอบสนองเป็นเฟสบวก ตัวนึงตอบสนองเป็นเฟสลบ แต่ถ้าเราเอาไปผสมล่ะครับ นะ เดี๋ยวผมขอ เอ็ม ที สี่พันแปดร้อย ขึ้นมาครับ สังเกตดีๆนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับ อะไรเกิดขึ้นครับ ความดังลดลงนะครับ จริงๆมันไม่ลดลงนะครับ หน้างานได้ยินเสียงเบสไหมครับ
ไม่ได้ยินเลยครับ เงียบไปเลยครับ
เงียบไปเลยใช่ไหมครับ เพราะ
ใช่ครับผม
เพราะว่ากับเฟส
ไม่เฟดกันครับ
ใช่ หน้างานก็ยังรู้เลยครับว่าเฟสมีปัญหาและเสียงหน้างานไม่ได้ยินนะครับ นะ โอเค ก็นี่แหละครับ เป็นการพิสูจน์นะ ผมจะเอากราฟจากหน้างานมาสรุปตรงนี้ให้ดูนะครับ อ่ะ เส้นสีเขียวตัวนี้ผม track ตัว เฟสให้เท่ากับศูนย์นะครับ เพื่อให้วิเคราะห์แล้วก็พิจารณาได้ง่ายนะครับ ตัวนี้เป็น Microtech เอ็ม ที สี่พันแปดร้อย อ่ะ อันสีชมพูนะครับ จะเป็นตัว Microtech หนึ่งพันห้าร้อย ดี นะครับ ที่มีประเด็นนะครับ ตัวนี้สีเขียว ตัวนี้จะเป็น magnitude ก็คือก็คือความถี่นั่นเองนะครับ ซึ่งผมใช้ subwoofer ในการพิสูจน์ในครั้งนี้ เพราะว่า subwoofer เนี่ยเวลามี มีประเด็นในเรื่องของเฟสเนี่ยเขาจะ sensitive นะครับนะอ่ะก็จะได้เห็นกันนะครับ ทีนี้พอ ถ้าเปิดมาแยกกันเฉพาะสอง สองตัวนี้ power สองตัวนี้นะครับ ก็ไม่มีประเด็นอะไร อ่าแต่พอเปิดมารวมกันเมื่อไหร่นะครับ เห็นไหมครับ เลเวลจะลดลงนะครับ เฟสถูกหักล้างกัน แทบจะมองไม่เห็นเส้นเฟสไหมครับ ไหมตัดละ คลำหาเฟสไม่เจอ เพราะว่ามีการหักล้างกันนะครับ ตัวนี้เฟสอยู่ศูนย์องศานะครับ นะส่วน Microtech เอ็ม ที ไอตัว หนึ่งพันห้าร้อย ดี นะครับ ติดลบนะครับ ถือเป็นเฟสลบนั่นเองนะ พอสองเฟสนี้เปิดมาพร้อมกันหักล้างกันครับ เฟสเส้นสีส้มเห็นไหมครับ มองแทบไม่เห็นเลย แล้วก็ความดังลดลงนะครับนะถ้าลดลงเนี่ยเห็นไหมครับ อันนี้เรา track ไว้ที่ สิบห้า ดี บี สมมุตินะครับ อ่าไม่สมมุติแหละก็คือหน้างานเนี่ย track ไว้ที่ สิบห้า ดี บี แต่พอเจอ อ่า เฟสนะครับหักล้างกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หายเลยครับ ศูนย์เลย <laughs> เนี่ยก็คือเทียบตรงนี้นะครับก็เทียบเท่ากับศูนย์นะครับ ความดังก็แทบจะไม่มีหน้างานสัมผัสได้ตามคลิปวิดีโอนะครับนะครับสำหรับตัว Microtech ตัว หนึ่งพันห้าร้อย ดี นะครับ ตอนนี้ปัจจุบันบริษัท Microtech ก็ทำการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าท่านใดใช้ตัวเก่าอยู่นะครับ ก็พิจารณากับเฟสหรือกับขั้วลำโพงนะที่ต่อกับตัวตูดของ power นะครับ ด้านเดียวนะครับ ส่วนด้านที่ต่อกับลำโพงก็ปกตินะ เพราะว่าเป็นการกลับเฟสที่อยู่หลัง power ทันทีเลยนะ